สวัสดีค่ะ แป๊บนะแป๊บนะ แป๊บนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ แป๊บหนึ่ง กำลังพยายามเข้าแบบแอปพลิเคชันที่เขากำลังถ่ายทอดสดแล้วทีนี้เนี่ย มันจะต้อง on TV ไงก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นนะ คือคุณแม่ค่ะหนูกดจอยแล้วอะค่ะ มันเข้าไม่ได้อะค่ะ join call ค่ะคุณแม่ค่ะ Please enter name and password. เนี่ยค่ะเขาบอกว่า please enter a name and password ค่ะแม่ ใส่ชื่อหนูเหรอคะ กำลังจะออกกำลังกายค่ะ แป๊บนึง โอเค เออ ไม่เคยเข้าอ่ะ โอเค น้องแนท น้องแนทเข้า password คือน้องแนท โอเค โอเค เข้าได้แล้ว เราก็จะมาแถลงเหมือนแถลงข่าวผ่านโซเชียลเลยนะคะ คือเหมือนแบบแถลงข่าวผ่านโซเชียลยังไงก็ไม่รู้อะ สักครู่ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แนทได้ยินเสียงยุ้ยไหมคะ
น้องยุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แนทค่ะยุ้ยรบกวนตั้งโทรศัพท์เป็นแนวนอนนะคะ
แนวนอน
ใช่ใช่แล้วก็เราจะคุยกันประมาณ20 นาทีนะคะอาจจะนานนิดนึงอ่ะ
โอ้นานมากค่ะ ค่ะ
วางที่พี่แนทถนัดเลย
ค่ะ
สวยงาม
จ้ะ
แสงได้เสียงได้โอเคเดี๋ยวยุ้ยโยนเข้ารายการ
แต่พี่หน้าไม่น่าจะได้ด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวยุ้ยโยนเข้ารายการรอสักครู่นะคะ
ค่ะ แนวนอนหน้าเบี้ยวมากเลยอ่ะ
หลากหลายรายการ เจอกันก็รู้จักกันเจอกันก็มีการพูดคุยกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมขาเราไม่รู้เหมือนกันว่าคุณแจ็คแฟนฉันกำลังเดินหน้าจีบคุณแนทเกษรินหรือไม่ วันนี้มีคำตอบ วันนี้พูดจากปากแนทเกษรินฟังกันตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมขาขอต้อนรับคุณแนทเกษรินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ตอนนี้นะคุณผู้ชมขาต้องบอกเลยว่าเราจะพูดคุยกับคุณแนทเกษรินนะคะอ่ะเดี๋ยวรอภาพขึ้นมาเพราะว่าเราเป็นวิดีโอคอลพูดคุยกันสดๆเป็นไงบ้างคะคุณแนทคะเห็นบอกว่าสื่อหลายสำนักเนี่ยพยายามติดต่อแล้วก็ขอสัมภาษณ์คุณแนทเยอะมากๆ
ขอปิดหน้าก่อนได้ไหมอ่ะ
โอ้โห
เขิน
นี่คือไลฟ์สดกันเลยตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
<laughs> คือตอนนี้กำลังแต่งตัวออกกำลังกายค่ะแม่ขา
อ๋อกำลังออกกำลังกาย
ค่ะ
วันหนึ่งแนทออกกำลังกายกี่ชั่วโมงคะ
เอาเรื่องจริงหรือเรื่องเล่น
เอาเรื่องจริงค่ะ
ออกกำลังกายในร่มน่าจะทั้งวัน
โอ้โห นี่มันเพราะมันกากันแบบนี้ค่ะกากันแบบนี้ทำให้หนุ่มๆหลายๆคนเนี่ยหลงเสน่ห์น้องแนทหรือว่าคุณแนทเกษรินของเราเนี่ยแหละ
ถ้าออกกำลังกายจริงๆแค่ชั่วโมงครึ่งก็จบค่ะแม่ค่ะ
หมายถึงออกกำลังกายในบ้านใช่ไหมคะ
คือเล่นเวทจริงๆอะชั่วโมงครึ่งก็จบค่ะ แต่ถ้าออกกำลังกายอย่างอื่นก็ทั้งวันค่ะ ทั้งวันทั้งคืนค่ะ
โอ้โห นี่แล้วเมื่อคืนนี้หลายๆคนเนี่ยเขาพูดถึงรายการแฉ
จ้า
เขาพูดถึงเยอะมากๆเลยกรณีคุณแจ็คแฟนฉันเนี่ยจีบแนทเกษรินมาเคลียร์กันตรงนี้หน่อยว่าแจ็คจีบแนทไหม
เอาจริงๆไหมแม่แนทกับน้องไม่มีอะไรกันเลย คือ
อืม
น้องเนี่ยโทรมาปรึกษาเรื่องการทำ YouTube ตั้งแต่ยังน้องยังไม่มีช่อง YouTube ยังไม่ทำรายการแรกที่ตั้งแต่ขอของดาราบุกบ้านดาราขอของอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือน้องบอกว่าเฮ้ยพี่เจ้แม่คือเขาเรียกเราทุกอย่างทั้งครูทั้งอาจารย์ทั้งแม่ส่วนใหญ่ก็จะแม่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะถามว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งทำรายการเป็นแฟนฉันหนึ่งคืนอย่างเงี้ยดีไหม
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ค่อนข้างเห็นเราเป็นแบบ sexy star แล้วก็น่าจะค่อนข้างมีความชำนาญในเรื่องของโซเชียลมีเดีย เขาก็เลยถามเราว่าเออก็จะโทรมาช่วงเวลาบางทีเราซื้อของหรือว่าแม้กระทั่งเรากำลังจะนอนอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกเอ้ยทำได้นะแต่เราก็ให้คำแนะนำว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
you ควรจะต้องเอาไม่เอาเน็ตไอดอลหรือว่าไม่เอาคนที่เคยไปทำรายการกับเรามันจะดูว่าเป็นการแสดงมันดูเหมือนว่า มันเป็นการ make ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือควรจะใช้ดาราที่
อืม
มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาโสด
ค่ะ
ในการที่จะดูแล take care เขาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาให้คำแนะนำในการทำโซเชียลมีเดียค่ะในการทำเป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็มีการพูดคุยกันแต่การพูดคุยเนี่ยโทรหากันทุกคืนเลยเหรอคะ
อืม ไม่ได้ทุกคืนแม่ดูวันด้วย
เอาเราดูวันในอินสตาแกรมที่แนทมีการโพสต์เนี่ยมันก็เกือบทุกวันอยู่นะ
มันไม่ได้ทุกวันแม่เพียงแต่วันหนึ่งมันโทรมาสองสามรอบสามสี่รอบแม่ บางทีไอ้วันที่ 25เนี่ย
วันหนึ่ง 3-4 รอบ
ที่นางโทรมาเนี่ยหลังจากทำรายการบอลเสร็จแล้วนางก็โทรมาคือแจ็คเนี่ยเป็นน้องที่ดูเหมือนก้าวร้าวนะแต่จริงๆแจ็คไม่ใช่เป็นคนก้าวร้าวนะคะแจ็คเนี่ยหลังจากเสร็จงานร่วมงานกับ
ค่ะ อืม ค่ะ
พวกพี่ๆในวงการสื่อเสร็จปุ๊บเขาจะมีการโทรเข้ามาขอโทษหลังบ้าน
อ
ตลอดว่าเฮ้ยพี่แนทถ้าวันนี้ผมทำอะไรที่ไม่ดีหรือพูดจาไม่ดีผ่านสื่อผมขอโทษนะ
ื ม
เพราะบางทีอย่างแนทเนี่ยพอทำรายการเสร็จปุ๊บแนทจะเข้าห้องน้ำไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วแจ็คมันก็จะกลับก่อนไม่ได้ลากันนางก็จะมีการโทรมาเฮ้ยแม่วันนี้ผมขอโทษนะถ้าผมทำอะไรพูดจาแรงๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แจ็คจะเป็นประมาณนี้ตลอดแจ็คไม่ใช่เด็กก้าวร้าวนะแจ็คเป็นคนที่นิสัยดีมาก
อืม ค่ะ
อืม
น้องแนทร่วมงานกับแจ็คมากี่รอบแล้วคะในส่วนของการทำงานเนี่ย
โอ๊ยถ้าถามว่าอย่าถามว่ากี่รอบแม่ถ้าถามว่าเป็นผัวเมียกันได้ไหมเป็นผัวเมียกันได้เลยทำเจอกันบ่อยมาก
เออคือสนิทสนมกันจนหลายๆคนเข้าใจว่าเป็นสามีภรรยาอย่างเงี้ยเลยเหรอ
โอ้คือถึงเนื้อถึงตัวแนทเป็นอย่างแม่ก็เห็นว่าแนทเป็นคนไม่ค่อยถือเนื้อถือตัวกับใครง่ายๆแนทเป็นคนที่ถ้ารักก็คือโอเคเล่นได้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เป็นคนที่แบบเอ้ยอย่ายุ่งกับฉันฉันแบบเซ็กซี่เธอไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อื
แม่เองก็รู้นี่แม่เองอ่ะแม่เองเป็นคุณแม่แม่เองยังแบบ
ม แม่ไม่รู้แม่แบวแม่ไร้เดียงสา
ไม่ แม่เกลียดชะนีแม่ยังรักแนทเลยอ่ะ
เออนะถามกันแบบนี้ดีกว่าว่าด้วยความสนิทสนมกันแบบนี้เนี่ยแจ็คแฟนฉันมีท่าที
เออ
จีบแนทบ้างไหมคะ
แม่หนูแก่แล้วหนูเป็นแม่มันได้แล้วแม่แม่
อ้าวฉันก็เห็นหลายๆคนนะมีแฟนรุ่นราวคราวแม่ก็หลายคนอยู่นะ
ไม่ แจ็คเนี่ยเป็นน้องเลยคือเอาจริงๆต่อให้หนูเคยมีแฟนเป็นสามีฝรั่งมีแฟนที่แบบอ้วนตุ้ยนุ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับแจ็คนี่คือเป็นน้องจริงๆเล่นได้หน้าสื่อเลยทุกอย่างเล่นเหมือนคนแบบ
อืม ค่ะ
คือทุกคนหลายคนที่ร่วมงานกับแนทอ่ะเขาก็เก่งๆทั้งนั้นนะเพราะว่าแนทเป็นคนที่ ถึงเนื้อถึงตัวได้เอาง่ายๆก็คือทุกอย่างคืออยากให้มันออกมาแบบมีการ
อืม
entertain เต็มที่เพราะแม่ต้องเข้าใจว่าแนททำงานในวงการเนี้ยผู้ชาย เกือบทั้งประเทศเอาง่ายๆคนที่ตาม follow เรา
อืม
มันก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นแขกรับเชิญที่อยากจะถูกเนื้อต้องตัวเราที่อยากจะกอดแนทสักครั้งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่คือการทำงานให้ทุกคนได้ฟินกับสิ่งที่เราได้ทำลงไปแค่นั้นเองค่ะ
อื ม อืม
แจ็คมันก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละ
อ่ะถ้าถามกันตรงนี้เลยหลังจากเป็นข่าวเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับแจ็คบ้างอีกไหมคะ
อ่ะ ก็เมื่อคืนไงแม่
อ่าคุยอะไรกันบ้าง
คือกับแจ็คไม่ได้คุยอะไรก็บอกเฮ้ยน้องคือเราคุยกันมาตลอดว่าน้องเดี๋ยว พี่อ่ะจะแคปไลน์นะ
ค่ะ
ที่เราโทรหาพี่ตั้งแต่นั่นน่ะที่ปรึกษาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่จะโพสต์นะ
อืม
แต่ว่าเราไม่ได้บอกแคปชั่นว่าเราจะโพสต์อะไร
ค่ะ
อันนี้
อ่า
คือก็คือคุยกับน้องเขาตลอดไม่ใช่น้องเขาไม่รู้แล้วเราก็ไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่แบล็กเมลผู้ชาย อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็รู้ว่าหนูกินใครหนูไม่เคยเปิดเผย
ค่ะ อ่าไม่เดี๋ยวคุยกันก่อนเดี๋ยวเราจะแฉแนทเกศรินต่อนะคุณผู้ชมขา
เออไม่ ก็แค่นั้นหนูก็บอกน้องหลังบ้านน้องก็รับทราบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยคือให้รู้ว่าเอ้ยแนทก็โสดนะแล้วก็แจ็คก็โสดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
ค่ะ อ่า ค่ะ คือตอนนี้แนทโสด100%ไหม
แนทโสด100%ค่ะ100% มาก
เห็นบอกว่ามีผู้ชายในวงการบันเทิงเนี่ยมาตามจีบเธอหลายคนมากนอกจากแจ็คแฟนฉันแล้วยังมีอีกหลายคนเลยใช่ไหมคะ
ใครวะ
อ่า
ไม่มีแม่นอกวงการค่ะนอกวงการก็เป็น business หนุ่มนักธุรกิจหรือแม้กระทั่งวงสังคมไฮโซอะไรก็มีแต่ว่าไม่ เราคุยกันเฉยๆค่ะคุยกันเฉยๆไม่ได้มีอะไรที่ยังพิเศษไปกว่าเขาเรียกอัพสถานะค่ะ
อืมก็เรียกว่าตอนนี้เนื้อหอมเลย
ไม่หอมเหม็นมากพี่แม่น่ะออกกำลังกายเหม็นมาก
ใครจะทำได้เนี่ยคุณผู้ชมแนทเกษรินเท่านั้นนะที่ยกจักรแล้ขึ้นมาแล้วก็ดมกลางรายการของเรา
ตอน เหม็นเหม็นเหม็นเปรี้ยวด้วยอะไรอย่างนี้คือนะเปิดคือถ้าเรายังไม่มีใครมาขอเราเป็นแฟนเราก็ยังไม่เปิดเผยค่ะดูไปเรื่อยๆ
อืม อ่ะคุณแจ็คแฟนฉันเนี่ยเขาปรึกษาคุณเรื่องออกกำลังกายจริงหรือเปล่า
แม่ก็รู้ว่าแจ็คมันพูดอะไรจริงบ้าง
เขาจะออกกำลังกายเหรอ
มันไม่จริงหรอกมันมาปรึกษาเรื่องออกกำลังกายคนอย่างแจ็คเนี่ยนะ ไม่
ปรึกษาเรื่อง YouTube อย่างเดียวเหรอ
เรื่อง YouTube เอาจริงๆน้องแนทเนี่ยเป็นคนตรงสุดละไม่ตอแหล
อ่า ค่ะ
คือแจ็คปรึกษาเรื่องการทำ YouTube ล้วนๆเรื่องการทำตั้งแต่ยังไม่มี EP แรกเรื่องการไปเอาของดารามาขายทำการกุศลหรือแม้กระทั่งบุกบ้านดาราขับรถไปขอของเขาหรือแม้กระทั่ง EP ล่าสุดที่นางจะทำคือ
ค่ะ
เป็นแฟนฉันหนึ่งคืน อันนี้แนทรู้การทำงานของน้องมาตั้งแต่ต้นเพราะน้องปรึกษาเราเพราะน้องบอกว่าแม่ผมทำอย่างนี้แม่ว่าจะโอเคไหม
อื ม
ถ้าทำอย่างนี้มันจะโอเคไหมถ้าสมมุติว่าผมไปเอาพิตตี้มาทำรายการอย่างเงี้ยมันโอเคไหมแนทกำลังบอกว่าเฮ้ยไม่โอเคว่ะน้องเพราะว่ามันเป็นการรู้อยู่แล้วว่าเด็กพวกนี้มันคือการแสดงเอามามันก็ไม่โอเคต้องเป็นนักแสดงเบอร์ใหญ่ๆให้คนติดตามถึงจะโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนเรารู้สึกว่า
ค่ะ
แจ็คมันมีความตั้งใจแต่ถามว่าเรื่องออกกำลังกาย ไม่มันไม่เคยมาปรึกษาเรื่องการออกกำลังมันก็แถไงแถจนแถถลอก
ก็ว่าแล้วว่าแจ็คเนี่ยจะปรึกษาออกกำลังกายเหรอ
เราก็เลยเมื่อคืน แล้วแน็กก็เลยบอกเฮ้ยแจ็คเมื่อคืนรายการแฉแน็กบอกแจ็คมึงพูดอย่างนี้หรอมึงเตรียมกับกูหลังบ้านปะเนี่ยคือแน็กก็
อืม
มึงไม่เตรียมกับกูก่อนล่ะว่ามึงจะบอกว่าเรื่องออกกำลังกายไม่มีเพียงแต่ว่ามันก็มีบ้างบอกว่าแม่ รูปแม่เนี่ยนะสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะส่งมาให้ผมดูก็ได้เงียบๆก็ได้ผมไม่ออกผมไม่บอกใครหรอกอะไรอย่างเงี้ยแอบส่งมาบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีแค่นี้เรื่องงานกับเรื่องรูปภาพที่เวลาในโพสต์ลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ อ่ะเขาบอกว่าแจ็คบอกว่าแจ็คเนี่ยติดตามเรื่องของการออกกำลังกายของแนทเกษรินมาโดยตลอดโดยเฉพาะการใส่กางเกงในตัวเดียวของคุณแล้วก็เอายืดช่วงล่างเนี่ยเขาเรียกอะไรนะไอ้พลาสติกพลาสเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
G-string G-string อ๋อไอสาย elastane เหรอคะ
ใช่
ไม่รู้หนูก็ไม่รู้ใช่แต่อ๋อตัวนั้นเหรอ
เขาบอกว่าเขาเป็น FC เขาดูคุณตลอดโดยเฉพาะการใส่กางเกงในเนี่ยในการออกกำลังกายอ่ะ
แม่มันติดตามไอจีหนู <laughs> มันก็เห็น ถ้าหนูโพสต์เมื่อไหร่มันก็เห็นมันไม่ได้แอบดูมันไม่ได้ดูมันคือหนูโพสต์มันก็เห็นแม่ เพียงแต่มันไม่เข้ามาคอมเมนต์
อ๋อ อย่างล่าสุดเนี่ยโปรเจกต์ของแจ็คแฟนฉันเนี่ยคือโปรเจกต์แฟนฉันหนึ่งคืนอะไรเนี่ยนะซึ่งก็ต้องบอกว่าเห็นน้องแนทเนี่ยก็มีการโพสต์ใน
ค่ะ
IG ด้วย หรือว่าจะเป็นคุณหนึ่งคืนกับแจ็คแฟนฉันหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้ ก็ต้องติดตามที่หนูบอกว่าจะให้เอาคลิปมาแฉไหมมันไม่ได้มีคลิปอะไรแม่มันก็เป็นคลิปอาจจะเป็นแบบเอ้ยเมื่อไหร่เราไปทำรายการอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการที่คือแนทไม่สามารถบอกรูปแบบรายการน้องได้ทั้งหมดเพราะว่าถ้าบอกไปมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สำหรับคนดูถูกป่ะแต่แนทเนี่ยรู้ทุกอย่างในการที่จะทำงานของน้องเพียงแต่ว่า
อื ม อ่า ค่ะ
การที่มันจะมานอนกับแนทหนึ่งคืนมันก็จะต้องถาม detail ว่าผมจะทำอะไรเจ้ได้บ้างในหนึ่งคืนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วผมจะต้องมาส่งเจ้ไหมเวลาหลังจากที่จบรายการแล้ว อะไรอย่างเงี้ยแม่มันทุกอย่างอะค่ะ
อื แต่ยืนยันชัดเจนนะว่าเขาไม่ได้มีท่าทีจีบหลังจากนี้ล่ะจะสานต่อความสัมพันธ์ไหมคะ
แม่บอกไม่ได้จีบก็คือไม่ได้จีบจะสานความสัมพันธ์อะไร แม่อย่ามา แม่อย่ามาแบบทำให้หนูรู้สึกปล่อย
ฉันปั่นฉันชงให้เลย
ไม่อย่าทำให้หนูมาแบบโป๊ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่มี หนูไม่ได้ชอบคน
ถามกันตรงๆ
หนูไม่ได้ชอบคนวงการบันเทิง
ถามกันตรงๆน้องแนทขาแจ็คแฟนฉันใช่สเปคแนทเกษรินไหมคะ
ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยแจ็คไม่ใช่สเปค
สเป คเป็นยังไง อ่า
แนทไม่ชอบเด็ก แนทไม่ชอบแนทไม่ชอบเด็กอันดับแรกละแนทชอบคนตลกใช่แจ็คอาจจะใช่สไตล์แต่แนทชอบผู้ชายมีความเป็นperfect
ค่ะ
man business อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนุ่มนักธุรกิจ
อืม ค่ะ
เออ
เห็นบอกว่าช่วงนี้คุณเป็นสาวขี้เหงาเหรอ
เงียนเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
โอ้ยแม่อย่าถามอย่างนี้หนูตอบตรง
คุณคะในรายการนะคะ ไม่ใช่เราคุยกันสองคนนะคะ
อ๋อไม่ใช่เหรอเออหนูเป็นคนก็ปกติของสาวโสดอะเนาะแม่เนาะ
ค่ะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยชายหนุ่มหลายๆคนมาจีบแต่คุณก็ไม่ชอบเขาคุณกลับไปชอบคนที่เขาไม่ได้ชอบคุณมันหมายความว่ายังไงอธิบายหน่อยค่ะ
อืม ท้าทาย มันดูท้าทายเฮ้ยแม่ไม่มีนะคนที่ไม่ได้ชอบเราอ่ะมีแต่เขาอาจจะเล่นๆแล้วไม่อาจจะแบบไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเล่นๆกับเราเหมือนหมาหยอกไก่เหมือนที่เราแหย่เขาหมาหยอกไก่อย่างเงี้ยแม่
มีใช่ไหม อืม อื
คือแต่เอาจริงๆมันคือความท้าทายของผู้หญิงนะ
ม
หรือแม้กระทั่งผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปชอบคนที่เขาไม่ได้รู้สึกแบบ
ค่ะ
อยากจะอะไรกับเราอย่างเงี้ยมันคือความท้าทายถ้าเราได้เข้ามามันคือความแบบ ฮู้ winner อะไรอย่างเงี้ยแม่ เออ
แล้วตอนนี้ล่ะตอน
ตอนนี้
นี้ผู้ชายเขาสนใจบ้างไหมคะ
ใครวะแม่หมายถึงใคร เดี๋ยว
หลายคนใช่ไหม
เลขาหนูมันเผาอะไรหนูบ้าง
<laughs> ฉันก็ต้องไปหาข้อมูลก่อนที่จะสัมภาษณ์เธอกลางรายการสิคะ
ไม่ เออไม่เอาอย่างนี้แม่ก็ปัจจุบันเอาพูดตรงๆเลยนะ ไม่มีใครที่ไม่ได้ชอบเราเพียงแต่ว่ามันเหมือนกับสังคม
อืม
ที่เป็นหนุ่มหนุ่มไม่ใช่หนุ่มวงการ
ค่ะ
business แล้วเราก็ไม่ได้เป็นของเล่นเขาแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นของเล่นเราเพียงแต่ว่าเจอกันถูกใจอ่ะคุยกันต่อสานสัมพันธ์ต่อเพียงแต่มันอาจจะไม่ได้เปิดตัวเป็นแฟนหรือว่าอาจจะยังไม่คลิกกันในสถานะเป็นแฟนหรืออาจจะคุยกันแล้วแล้วเรายังไม่ได้เปิดใจกันมากขึ้นสถานะมันก็เลยยังไม่ได้พัฒนาแต่ความสัมพันธ์ลึกซึ้งมันมีอยู่แล้วค่ะแม่สไตล์ของหนุ่มโสดสาวโสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อืมอันนี้ไม่ปิดบังนะ
หลังจากที่เราได้ฟ้องหย่าอดีตสามีนะน้องแนทขาเข็ดกับความรักไหมคะ
โอ๊ย ไม่ได้เข็ดแม่ ความรักมันคือสิ่งที่สวยงามค่ะแล้วสิ่งสำคัญคือเราก็ยังแซ่บอะ
อืม อ่า
มันก็ต้องมีบ้างแหละที่เราจะต้องบริหารเสน่ห์ตัวเองเพียงแต่ว่า มันก็ต้องบริหารให้ถูกที่ถูกทางเนาะ
ค่ะ
อืม
กับแจ็คนี่ถือว่าเป็นบริหารเสน่ห์ด้วย
แม่เอาอีกแล้ววนมาหามันอีก แม่วนมาหาแจ็คอีกแล้วอ่ะ
ต้องตอบให้หลุดให้ได้
ไม่เอาแน็กกับน้องนี่เอาจริงๆถ้าเดี๋ยวเราคุยหลังบ้านเดี๋ยวเอาแชทให้ดูแน็กกับแจ็คเฮ้ยแจ็ค กระแสดีนะแฟนคลับโอเค แล้วก็บอกว่า
ค่ะ
แน็กยังบอกเลยแจ็คเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเนี่ยพี่จะขึ้นโปสเตอร์อยู่ช่อง YouTube แจ็คนะแล้วเดี๋ยวพี่จะขึ้นแคปชั่นนี้นะถ้าอยากเป็นแฟนแจ็คหนึ่งวันต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆป้าขนาดเรารู้จักมันอะเราก็เราอยากจะไปเป็นแฟนมันหนึ่งวันเพราะว่าเรารู้สึกว่า
อื ม อืม
แจ็คมันทำยังไงให้ผู้หญิงสวยๆติดมันได้นานขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยในการที่เป็นแฟนกับมันเอาจริงๆแจ็คก็ไม่ได้หล่อมันก็อ้วนพุงพุ้ยของมันแต่มันทำไมถึง
อื ม ค่ะ
สามารถมัดใจผู้หญิงได้นานขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะไปเป็นแฟนมันหนึ่งวันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
รายการอื่นอาจจะไม่กล้าถามรายการจุดเดือดกล้าถามค่ะแนทขาแจ็คโสดไหมคะ
ว่า ค่ะ อุ้ยแม่หนูพูดไม่ได้เดี๋ยวมันด่าหนูตายห่าเลยมันเลิกคบหนูเป็นแม่เลยนะ ไม่ได้แม่ต่อให้รักน้องมากแค่ไหนไม่เผาน้องสิ
อ๋อนะ
เดี๋ยวคุยหลังบ้านหน้าบ้านไม่คุย
ถ้า ค่ะถ้าแจ็คแฟนฉันดูอยู่น้องแนทอยากจะบอกอะไรกับแจ็คแฟนฉันบ้าง
ก็บอกเหมือนเมื่อคืนนั่นแหละค่ะในรายการแฉกับรายการจุดเดือดเหมือนแม่ว่ารักนะจุ๊บจุ๊บ
ค่ะ อืมจะมีมากกว่ารักนะจุ๊บจุ๊บอีกไหม
จุ๊บ จุ๊บแก้มตูดสองข้างจุ๊บจุ๊บ
อ่า
เอาจริงๆไหมแม่ถ้าหนูไปเป็นแฟนมันหนึ่งคืนนะหนูจะเปิดพุงมันแล้วจุ๊บจุ๊บพุงมันด้วย
เออเลิศเลิศเลิศ
หนูชอบผู้ชายพุงพุยหนูรู้สึกว่าการได้จุ๊บเขาอะที่พุงอะมันเหมือนมันคือการแสดงความรักแบบอบอุ่นของผู้หญิงกับผู้ชาย
ว่ะ ค่ะ
ที่มากกว่า เพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
อืม มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนต้องนิยามคำใหม่ละสิ
พี่น้องพี่น้อง
พี่น้องท้องติดกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
อุ้ยแม่หนูกับมันไม่ต้องท้องติดมันใส่ถุงยางได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
ว้ายมันเริ่มเป็น18 บวกแล้วค่ะน้องแนทค่ะ
<laughs>
ช่วงเวลาแบบนี้เด็กดูเยอะค่ะ
แม่อย่าคุยกับหนูแบบนี้หนูบอกหนูเป็นคนตรง
เธอเป็นแขกรับเชิญที่มาในรายการของเราและวิดีโอคอลไปหากันแบบสนุกมาก
ก็เหมือนเรานั่งคุยกันแม่ลูก
วันหลังนะหมดสถานการณ์โควิดแวะมาหากันนะ
ได้ค่ะแม่ขาโหลอยู่บ้านใกล้กันแค่นี้เอง
โอเค ผลงานชิ้นต่อๆไปของน้องแนทจะมีอะไรบ้างเราจะได้ดูผลงานอะไรบ้างคะ
โอ้ตอนนี้เสื้อเพิ่งขายหมดเกลี้ยงเลยค่ะคุณแม่ขา แล้วก็มีในเรื่องของช่อง
อืม
Channel ที่แนทจะทำ Channel ใหม่เพราะว่ารู้สึกว่า YouTube ช่องออกกำลังกายของแนทมันติดเหลืองไงแนทก็กำลังจะ
ค่ะ
reboot มันใหม่เพื่อที่จะทำช่อง YouTube ตัวเอง
18 บวกไหม
ไม่บวกแล้วบวกเอาไปไว้ช่องไอ้คนที่ติดตาม200,000กว่าค่ะเดี๋ยวแนทจะทำแบบ
อ๋อ
YouTube แบบใสๆเลยทีเนี้ย
ค่ะ
ทำให้คนอื่นนะ
เดี๋ยวเราจะได้ดูเห็นความแปลกใหม่ของน้องแนทเกษรินในเวอร์ชั่นใหม่ๆอีกหลากหลายรูปแบบโดยเฉพาะความเป็นใสๆของแนทเกษรินถูกไหมคะ
โอ้แก่ขนาดนี้36แล้วคงไม่ใส่แล้วแม่ <laughs> คือเอาการแต่งตัว
<laughs> เอานะ ยังเด็กได้อยู
ได้อยู่นะ
่ อ่ะวันนี้กราบขอบพระคุณน้องแนทเกษรินมากๆนะคะที่มาไขปัญหาคาใจที่หลายๆคนอยากรู้ว่าสรุปคือแฟนหรือไม่แฟนนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ไม่แฟน ขอบคุณค่ะแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้คุณผู้ชมต้องบอกเลยค่ะว่ารายการของเรา
พี่แน็กคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะน้องนุ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายโอ้คนตามเยอะแล้วครูครับ แท็กซี่จังเดี๋ยวไปออกกำลังกายก่อนนะให้รู้ว่าแนทแถลงข่าวหมดแล้วนะคะเรากับแจ็คคือพี่น้องกันค่ะไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าอ่ะติดตามช่อง YouTube ของแจ็คด้วยนะคะตามหาเลยค่ะแจ็คแฟนฉันช่อง YouTube โปรด Subscribe นะคะแล้วก็ หวังว่าคงจะได้เห็นเราใน EP ของแฟนฉันหนึ่งคืนนะคะสำหรับคืนนี้บ๊ายบาย